สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรสมรทีวีและหนูนาพาไปดูค่ะ ลุงมาแล้วนะคะ ลุงกลับมาจากวังเยี่ยมแล้ว
เอาลงเอาลงเอาลง เอาลงเลยเหรอเลยแกเลย
แกะเลย แกะบ่ได้เด้มันแกะเลย
โอ้
เอาแต่ของเพิ่นลง
หัวหน้า
มาแล้วครับ
สวัสดีครับ นี่โอ้ย ว่างซะละบัดนี้
แดด
เมื่อยขับรถเมื่อยเด้นะ
เมื่อยแดด
เมื่อยคักเขานะ
2 ชั่วโมง
มันอยู่ มีหลักฐานเมื่อยครับ
เมื่อยครับ
ขับรถที่ก็เมื่อยครับโอ้พี่ก็ดีใจนะครับมีกำลังเมื่อยหลาย ก็มารอดูนะฮะลุง เขาจะเดินมาดูผลงานของพวกเรา
จะลงเลยบ่
ลงไป
เดี๋ยวไปสร้างครับ
ต้อง
ยังไง
ชมผลงาน มั่ง
กำลังชมผลเป็นไงครับ โอเคป่ะครับ
มั่งบ่
ไม่ได้ใส่ปูนมัน
โอ้ย
ยังบ่ได้เติม
เจ้าอยู่ว่าสิใส่บ่ใส่นะ
เอ้าบ่ได้
บ่ได้ทับหลังท่านละทับอยู่
บ่ พูดได้พูดได้อันหนึงบุปูน บู
ป้องกันมวลน้ำมหาศาล
เออ
เจ้าก่อเลย บ่ได้ใส่ปูนมันจะหัวบอกเลย
ใส่ อีกลอง
อ๋อบ่ได้ใส่ตัวนี้ ใส่แต่ตัวนี้
ไอ้หยังมันแข็งไป
อ๋อเขาบอกว่าให้ เอาปูนป้ายหัวตัวนี้นำ แล้วก็ดันเขา ป้ายหัวแล้วก็ดันเขา
แข็งขนาดแข็งเป๊กเลยเนี่ย เดี๋ยว
ผู้ใดพาปูกัน
คนนี้ละ
สร้างพง
ปูกับปูสลับกันนั่นสิตัว
ปูอิฐมอนบ่เป็นบัดนี้
เอ้า เฮ้ยงาน
เสียชื่อสร้างมาเลยเจ้ามา
เราต้องได้คุก
โอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ปูได้
อิฐบอกก้อนน่ะเจ้าก็ยังป้ายหัวมันน่ะขอรอยต่อนะ
อ๋ออันนี้ต้องไป
เอาไว้กับป้ายก็จะพี่หู้อีหยังซั่น
บ่
โอ้ยเขาไปเบิ่งในวิดีโอเขาเบิ่งเฮ็ดอิฐมอนแหน่นี่เฮ็ดแบบนี้ได้เลย
แข็งอยู่
ทุบออกเฮ็ดไหม ผู้น่า
ค่อยบอก
บ่มีปูนยาหยังเลยเห็นบ่
นี่เป็นอะไรซื้อ
โอ้ยซ้ำนี่ก็เฮ็ดเป็นเนาะ
เอาแล้วพี่น้อง
มือเท่า
น่ะนี่ดิฮู้มันเฮ็ดไว้นี่ ถ้าปูนป้ายแล้วก็ดันเข้า
เชิญ พอออกมาเบื้องหน้าบ้านเลยไหม
เฮ็ดหยังก็บ่เป็น
ออกเบื้องหน้าบ้านเร็ว
นี่เป็นแนวเบิ่งนั่งโซดีกันแล้วเข้าแบบ
เอา โซเลกันอีก
นั่งหยังคอนเทนต์มีหยังดราม่าหยังอีกดราม่า
เอา
ประมาณประชาชนบ่
เฮ้ย
แสดงว่าลุงก็
ผมไม่ได้ทายแล้วเด้อ
ขอทายอยู่ได้
เจ้ารับผิดชอบมาเด้อ
เป็นยังไง คอย เอ็ดในทายคอยนะคอยไปใส่เกียงเด้อน่ะเด้อ ใส่มือเด้อน่ะ แม่น
บันได
โอ้ยังที่ทางเจ้าอยู่
ตอนนี้ลุงก็มาถึงนะคะ มาถึงแล้วก็ตรวจงานเลยนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมด้วยกันนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้ช่องเพชรสมรทีวีและหนูนาพาไปดูค่ะ หากท่านชอบก็กดเป็นกำลังใจโดยการกดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า
เดี๋ยว
ขอโทษค่ะ บ่เขาตะโกเป็นยัง
สาดข้างในก็เลยลุง สาดข้างหลัง
ขึ้นก็เสียของลงจากรถนะ
ผมก็รีบเอารถลงเลยนะ FC เนื่องจากพรุ่งนี้เราจะมีภารกิจใช้รถ นะครับ เราจะไปไร่ภูหลวง ขี่ขึ้นไป
เก้ไหม
น้ำตก
อะไร ใส่โอ้ใส่หนังมันอยู่นะ แน่นติ๊กเนี่ย
ขนของลงรถเด้อค่ะ ขั้นตอนต่อไป นะคะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ นอนหลับฝันดีค่ะ ลุงก็มาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วนะคะ